เมื่อได้ทราบข่าวการกระทำผิดของบุคคลทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุหรือคฤหัสถ์ก็ตาม ควรหรือที่เราจะโกรธ ควรหรือที่เราจะกระหน่ำซ้ำเติมต่อบุคคลเหล่านั้น เพราะบุคคลเหล่านั้นเป็นบุคคลผู้น่าสงสารเป็นอย่างยิ่ง เพราะเหตุว่าบุคคลเหล่านั้นจะได้รับทุกข์โทษภัยจากความชั่วที่ตัวเองได้ก่อไว้แล้ว โดยที่ไม่มีใครทำให้เลย จึงไม่ควรเลยที่เราจะเพิ่มอกุศลให้กับตัวเราเองด้วยการโกรธหรือด้วยการกระหน่ำซ้ำเติมต่อบุคคลเหล่านั้น แต่ควรที่จะเป็นเครื่องเตือนใจที่ดีว่า ที่บุคคลเหล่านั้นกระทำผิดกระทำในสิ่งที่ไม่เหมาะไม่ควรประการต่างๆนั้น ก็เพราะบุคคลเหล่านั้นประมาทกำลังของกิเลส แล้วถ้าหากว่าเราประมาทกำลังของกิเลส เราก็จะเป็นเหมือนกับบุคคลเหล่านั้นได้ ดังนั้นจึงไม่ควรประมาทกำลังของกิเลสครับ